อ้าวฝนตก ไม่นะ ขอกลับบ้านก่อน อย่าเพิ่ง กลับได้ไหมเนี่ย แย่จังฝนตกซะแล้ว สวัสดีครับทุกคน ตาตั้มทีวีวันนี้จะมารีวิวเรื่องเกี่ยวกับ ไมโครโฟน ที่ติดหมวกกันน็อกนะ จริงๆอ่ะตอนผม รีวิวหมวกกันน็อกเนี่ย เมื่อครั้งก่อนนานแล้วเหมือนกันแหละน่าจะเป็นปีแล้ว ผมก็เคยรีวิวเรื่องวิธีการ วิธีการติดตั้งนะ เจ้าไมโครโฟนกับกล้อง Action Cam นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปในหมวกว่า ผมทำยังไงนะทำให้แบบ สามารถพูดคุยได้ โอยโอยโอยแล้วก็นำเสนอแบบมุมกล้องแบบ POV แบบเนี้ยนะ ให้ เพื่อนๆได้รับชมภาพและเสียงไปพร้อมกัน ทีนี้ ผมอยากเปลี่ยนไง คือจะบอกว่าของเก่าอ่ะ ไมโครโฟนที่ผมใช้ ผมใช้เป็นไมค์ลาวาเลีย ไมค์ลาวาเลียคือ เป็นไมค์ติดติดกับเสื้ออะไรเงี้ยครับ เป็นเป็นไมค์สายอ่ะ ยาวๆเนาะ แล้วก็ลากจาก ไปจิ้มกับกล้อง แล้วก็ตัวไมโครโฟนก็เอามาแปะตรงบริเวณด้านในของหมวกกันน็อค ถามว่าใช้ได้ป่ะมันก็ใช้ได้นะ จริงๆมันไม่มีปัญหาอะไรเลยอะแต่ที่ผมอยากเปลี่ยนเพราะว่าอยากจะลองหา solution ใหม่ๆ คือ ข้อ ข้อด้อยมันไม่ถึงกับเป็นข้อเสียหรอกบอกข้อด้อยของไมค์ลาวาเลียคือสายมันยาวไงเพราะว่า จริงๆมันออกแบบมาเพื่อจะทำเป็น ไมโครโฟนสำหรับติดเสื้อมันก็จะลากสายยาวๆอะไรอย่างนี้มาใช่ไหม พอลากสายยาวๆมาเนี่ยระยะห่างระหว่างตัวกล้อง Action Cam กับ ตำแหน่งที่ติดไมโครโฟนในหมวกเนี่ย เอาจริงๆมันมันยาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะเต็มที่นะผมว่า แต่ว่าสายไมค์ลาวาเลียนี่ โอ้โหยาวเกินครึ่งเมตรอ่ะ คือมันยาวมากอ่ะพูดง่ายๆว่าต้องเอาไปขดเอาไปพันอะไรหลายรอบมากแล้วบางทีแบบว่าเวลาเอาไปเก็บมันก็ มันก็ต้องใช้พื้นที่ครับเวลาไปเก็บ ซึ่งผมก็ลองหลายวิธีมากไม่ว่าจะเป็นแบบเอาสายพัน ข้างในนวมของหมวก ก็เอาไปวนเอาไปวนก็แล้ว ความยาวของสายมันก็ยังเหลืออยู่ดีนะเพราะบอกแล้วว่าสายไมลาวาเลียแม่งยาวมากอ่ะ ผมก็ต้องแบบเอาไปขด เอาไปขดเอาทั้งแบบเอาไปขดเอาไว้ตรง หลังกล้อง Action Cam นะไอ้ส่วนที่เป็นก้านยึดกับหมวกอ่ะ ตรงนั้นผมก็เคยทำหรือเอาไปพันไว้กับบลูทูธที่ติดหมวกผมก็ทำ <laughs> คือพยายามหาว่าเอ๊ะมันจะเก็บสายยังไงดี หรือแม้กระทั่งแบบว่า เอาไปขดขดเอาไว้ แล้วก็ เอาไปแปะไว้ด้านในของหมวกก็คือว่าไปแปะตำแหน่งใกล้ๆกันกับที่ตำแหน่งไมโครโฟนอยู่ในหมวกเลยซึ่งไอ้ตรงนั้นนะบางทีแบบปากเปิกอะไรมันก็ไปโดนไปชนนะเพราะว่าสายมันขยุ่มพันเอาไว้แบบโอ้โห มันก็เยอะอ่ะเป็นม้วนเป็นขดเลยอ่ะ ผมก็เลยอยากจะได้ จริงๆอะอยากได้เป็นไมค์ก้านความตั้งใจเลยก็ยังกำลังพยายามหาอยู่ solution แรกนะที่คิดนะคือพยายามว่าเอ๊ะมันจะมีไมโครโฟนอะไรที่เราสามารถจะต่อ ต่อจากตัวบลูทูธเพราะว่าผมใช้บลูทูธประจำไงต่อจากตัวบลูทูธได้เลยแล้วก็ ออกเป็น ไมโครโฟน เพื่อที่จะเข้ากล้องได้ด้วยปรากฏผมหา solution นี้ไม่ได้นะเพราะว่า ไอช่องเสียบไมค์ของ บลูทูธเนี่ยมันเป็นช่องเฉพาะ หัวเสียบมันไม่เหมือนกัน จนผมได้ไปเจอนะครับไมค์ตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ เป็นยี่ห้อ BOYA นะ BOYA นี่ก็เป็นยี่ห้อที่ได้ยินมานานละทำพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงไมโครโฟนนี่แหละที่ที่เห็นนะผมไม่รู้เขาทำอย่างอื่นด้วยป่ะนะ กับพวกกล้องดิจิตอลอะไรพวกอย่างเงี้ยก็เห็นเขา ทำในราคาน่าจะเป็นของจีนแหละเพราะราคามันค่อนข้างจะ ประหยัดเลยแล้วก็คุณภาพก็พอใช้ได้นะผมว่านะเท่าที่เคยใช้นะ ก็เห็นตัวนี้เป็นไมค์ก้าน แต่สิ่งที่ผมพลาดก็คือ คือผมไม่ได้ผมไม่ได้หา ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพวกไมโครโฟนนานไงลืมไปว่า ไมโครโฟนเหมือนกันเนี่ย มันมีหัวต่อสองแบบ ให้ดูที่หัวแจ็คนะ หัวแจ็คที่เรียกว่า TRS กับ TRRS ซึ่งสองอย่างเนี่ย มันใช้งานต่างกัน แล้วก็ถ้าเกิดแบบเอาไปเอาไปเสียบผิดเนี่ย เพื่อนๆก็จะใช้งานไม่ได้ ซึ่งตอนแรกผมซื้อมา คือ ไมโครโฟนที่จะเอาไปเสียบกับพวกกล้องดิจิตอลอะไรพวกอย่างเงี้ย มันต้องใช้หัวแจ็คที่เป็น TRS แล้วปรากฏว่าที่ผมไปซื้อ ไอ้เจ้าไมค์ BOYA ไมค์ก้านตัวเนี้ยเอามาใช้มันเป็น TRRS พอเสียบเข้าไปปุ๊บปรากฏว่าไม่ทำงาน <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าตายแล้วแม่งซื้อมาเอาของยังไม่ได้ใช้ของพังซะแล้ว BOYA แม่งแย่ ปรากฏไม่ใช่ใช้ได้ปกติเพราะผมลองเอาไปเสียบคอมอ่ะ เอาไปเสียบคอมเอาไปเสียบแล็ปท็อปพวกเนี้ย มันใช้ไมโครโฟนที่หัวเสียบเป็น เอ่อ TRRS อยู่แล้วไง สังเกตง่ายๆนะครับ ให้ดูที่หัวแจ็ค หัวแจ็คมันจะมีขีดดำๆสามขีดนั่นแหละเป็น TRRS ถ้าเป็น TRS จะมีแค่ไอ้ขีดดำๆสองขีดนะ ก็จำไว้ว่าถ้าซื้อไมโครโฟนใช้กับพวกกล้องดิจิตอลกล้องอะไรพวกอย่างเงี้ย Action Cam เนี่ย ให้หาเป็น TRS หรือมีสองขีด สุดท้ายผมก็เลยแก้ปัญหาว่าโชคดีมาก เพราะว่าผมเคยซื้ออะแดปเตอร์ตัวแปลงหัว จาก TRRS เป็น TRS มา ก็เลยรอดตายไป ก็เลยได้เอามา test อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เรื่องเสียงเป็นยังไงไม่รู้ เพราะว่าจะบอกว่าเนี่ยเป็นคลิปแรกเลยที่ผมลองเอามา test ดู แล้วก็ติดตั้งบนหมวก ซึ่งก็ โอเคอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบไมค์สาย มันก็แต่มันก็ต้องใช้ใช้วิธีการ ลากก้านไมค์ ลากก้านไมค์ผ่านทางชิวหน้านะ เหมือนอย่างที่ผม insert ภาพให้ดู ก็มันก็จะต้องแง้มชิวนิดนึง เพราะว่า มันต้องลอดสายเข้ามาไง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเวลาขี่รถพอมีความเร็วหรือว่ามีลมพัดเยอะๆเนี่ย มันจะมีเสียงรบกวนอะไรหรือเปล่า เสียงลมเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็มา test เป็นคลิปแรกเลยก็มา test พร้อมกับเพื่อนๆนั่นแหละ เอามาให้ดูว่าถ้ามัน work ก็เป็นอีก solution หนึ่งแล้วกันที่จะแนะนำว่าถ้าใครอยากจะ ลองเปลี่ยนจากไมค์ลาวาเลียที่เสียบข้างในหมวก มาเป็นพวกไมค์ก้านนะก็แนะนำ ก็มีของ BOYA ราคาไม่แพงนะ ราคาอยู่ประมาณสามร้อยต้นๆ ถ้ากดช่วงโปรโมชั่นก็จะได้สองร้อยปลายๆนะ ก็คุณภาพเสียงก็เป็นอย่างที่อย่างที่ว่านะครับ อย่างตอนนี้ก็ขี่ค่อนข้างจะมีความเร็วพอสมควร ก็ชิลไม่ได้ปิดสนิท ก็แง้มๆไว้หน่อยให้ให้แค่พอแบบสายมัน เข้าไปข้างในหมวกได้นะ แล้วก็ตัวไมโครโฟนก็อยู่ข้างในนะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไง โอเคไหม คลิปนี้ก็ มาพูดเรื่องไมโครโฟนอย่างเดียวเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะ แนะทริคนิดนึงสำหรับมือใหม่ ต้องเรียกว่าสำหรับมือใหม่อะคนที่ คนที่ติดกล้องกับหมวกประจำก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ผมจะแนะทริคนิดหนึ่งวิธีการ ติดกล้อง Action Cam กับ หมวกกันน็อกเราให้มันแบบว่ามุมมององศาพอดี มันมีทริควิธีดู แรกๆผมก็ไม่รู้นะ เวลาติดเนี่ย บางทีมันต้องใช้วิธีการแบบว่าติดแล้ว ลองกด record ดู แล้วก็จำไว้ว่ามุมองศามันอยู่ประมาณไหนว่ามันจะหักขึ้นหรือหักลง เพราะว่าถ้ากดลงมาก เวลาถ่ายออกมามันก็จะเห็นแต่พื้นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดแหงนขึ้นมากมันก็เห็นแต่ท้องฟ้ามองไม่เห็นอะไรเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะไม่เห็นภาพไงเรื่องของเรื่อง จนกว่า จนกว่าจะเอากล้องถอดออกมาแล้วก็มาดูนะ ก็ลองลอง record ดูตอนหลังก็พอทำบ่อยๆเราก็รู้แล้วว่า ถ้าเราจะติดตั้งกล้องเนี่ย เราควรจะหันมุมประมาณไหนแล้วมันจะได้ภาพองศาที่พอดี เดี๋ยวผมจะมาแนะ trick วิธีการดูนะว่า มันมีจุด mark จุดตรงไหนที่มันทำให้เรา ติดครั้งเดียวแล้วว่ามุมกล้องเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็พยายามพูดไปด้วยนะจะได้ test เสียงไมค์ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดชิวหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่า เสียงลมเป็นยังไง แต่ว่าในนี้ไม่ไม่ อ่ะเปิดละ ในนี้ไม่ค่อยทำความเร็วไม่ค่อยได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็น ในเขตชุมชนละ ไม่ได้เป็น ถนนใหญ่ อาจจะตรงนี้ก็น่าจะมีลมอยู่ ลองดูซิว่า เสียงไมโครโฟน ที่ติดในหมวก ถ้ายกชิวขึ้นเนี่ย พอไหวไหม
มาลองดูวิธีการ ติดตั้งกล้อง Action Cam นะครับบนหมวกกันน็อค ตรงนี้ผมเอาตัว plate ติดเอาไว้อยู่แล้วนะบนกล้องแล้วก็ นี่ก็จะเป็น สายไมโครโฟนเป็นอะแดปเตอร์ต่อนะครับเพื่อแปลงเป็นหัวแบบ TRS นะที่บอกไป และอันนี้ก็จะเป็นส่วนของไมค์ก้าน ที่ผมต่อเข้าไปในตัวหมวกอาจจะมองยากอาจจะมองไม่เห็นเลยแหละอย่าเรียกว่ามองยากเลย ก็จะมีไมโครโฟนอยู่ข้างในนี้นะครับ ผมไม่ได้ออกมาให้ดูนะ จริงไม่มีอะไรเลยผมอ้อมเข้าไปในนวมอันเนี้ยนวมชิ้นเนี้ยนะ พออ้อมเข้าไปข้างในแล้วก็มาโผล่ตรงปากข้างหน้าด้านหน้าตรงนี้ แค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ไม่มีจุดยึดใดๆเวลาใช้งานก็แค่แบบงับ ชิวลงมาเนี่ยก็จะเห็นว่า ตัวสายมันก็จะโผล่แบบนี้นะเนี่ย ส่วนปลายด้านนี้เดี๋ยวเราก็จะจิ้มเข้ากับตัว Action Cam นะครับอ่ะทีนี้มาดูว่า เวลา ติดตั้ง Action Cam ลงบนหมวกเนี่ย นี่ผมติดไว้แล้วนะคือจะบอกว่า <coughs> สำหรับมือใหม่นะเพื่อนๆสังเกตดูนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำเป็น เขาเรียกอะไรนะ epoxy เออผมไม่ได้ทำ epoxy เหมือนหมวกใบเก่าซึ่งถ้าทำ epoxy เราจะสามารถปรับองศาของไอ้ตัว plate ตัวนี้ได้แต่พอผมไม่ได้ทำเนี่ยมันก็จะเป็นระนาบเดียวกันกับตัวหมวกไปเลยมันไม่มีอะไรนูนยื่นออกมาเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ปรับองศาใดๆจะเป็นตามองศาหมวกดังนั้นถ้าเกิด เราเอา plate ติดโดยตรงอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถติดกล้อง ไปในแนว หันหัวกล้องขึ้นแบบนี้ได้นะครับเพราะว่า เวลาเราหักกล้อง คือจะบอกว่ามุมเนี้ยถ้าเราติดอ่ะ กล้องจะกดลงพื้นนะ ถึงแม้เราดูเวลาเราวางอย่างเงี้ยเราจะเห็นเหมือนกับกล้องมันขนานพื้นอยู่ แต่เวลาใช้จริงอ่ะ มุมอ่ะมันจะเป็นมุมกดแบบนี้เลยกดแบบมองไม่เห็นท้องฟ้าเลยอ่ะกดกดหาพื้นเลยเต็มเต็มแต่พอเพื่อนจะจะจะแหงนกล้องขึ้นก็แหงนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันติดอะครับมันติดคางตรงนี้ละมันแหงนได้นิดเดียวอะมันเกือบจะแหงนไม่ได้เลยอะเพราะฉะนั้นกล้องมันจะกลายเป็นมุมกดวิธีแก้นะครับถ้าเกิดว่า plate ติดกับหมวกแนะนำว่าให้คว่ำกล้องกลับลง ซึ่งวิดีโอมันอาจจะกลับหัว อันนี้เราก็สามารถไปเซตใน ตัวกล้องได้นะครับมันมี กล้องสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เซตได้หมดแหละ ตั้งค่าว่าถ้าเกิดเราพลิกกล้องกลับหัวก่อน record เนี่ย ตัววิดีโอมันก็จะพลิกกลับด้านขึ้นให้มันก็วิดีโอมันก็จะไม่กลับหัวให้ หรือถ้ามันจะกลับหัวจริงๆเวลาเข้าโปรแกรมตัดต่อเราก็สามารถจะไป rotate คลิปเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ได้นะก็ทำได้ทั้งสองแบบอ่ะทีนี้ลองมาดูก่อน เดี๋ยวจะยาวนะ เวลาติดกล้องเข้าไปบน plate ก็ดันเข้าไปธรรมดานะครับทั่วไปเลยแบบนี้ ทีนี้ วิธีสังเกตนะครับ ว่า มุมองศามันปกติหรือเปล่าให้ดูแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆหัน หมวกไปด้านข้างแบบนี้ สังเกตชิวนะครับ ชิวของหมวกเห็นไหมเอ่ย ชิวตรงเนี้ย มันจะเป็นระนาบแบบนี้เห็นไหม ถ้ากล้องเพื่อนๆอยู่ในลักษณะนี้ นั่นแปลว่า มุมกล้องมันจะกด ที่ถูกนะครับถ้าอยากจะให้มุมกล้องเห็นทั้ง พื้นถนนแล้วก็เห็นท้องฟ้าด้วยเพื่อนๆจะต้องปรับองศาของกล้อง Action Cam เนี่ย ให้อยู่ในระนาบเดียวกันกับชิว ชิวของหมวกนี้ พยายามเล็งให้มันให้มันเหมือนขนานกันอะเนี่ยเป็นแนวเดียวกันอย่างนี้ที่สุดอาจจะไม่เป๊ะมากก็ได้แต่เอาให้ให้ให้ขนานกันที่สุดอ่ะให้เนี่ยหันนี้ได้เห็นชัดๆนี่เห็นไหม เนี่ยแนวกล้องอย่างเงี้ย ให้มันเป็นอยู่แนวแนวเดียวกันเป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้ อย่าให้กล้องกดลงมาแบบนี้ หรืออย่าให้กล้องแหงนขึ้นไปแบบนี้ถ้าแบบนี้ก็จะเห็นแต่ท้องฟ้า ถ้าต่ำลงมาแบบนี้ก็จะเห็นแต่พื้นถนน เพราะฉะนั้นพยายามปรับให้ระนาบกล้องเนี่ย สังเกตนะหน้าด้านนี้นะจะเป็นเส้นแนวเดียวกันกับ ตัวชิวนะครับคือถ้าชิวชี้ตรงไปอย่างนี้ตัวกล้องเราก็ต้องชี้ตรงไปในทางเดียวกัน นะครับแบบนี้เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีดูมันใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นหมวกใบไหนสาเหตุที่ทำแบบนี้แล้วทำไมมันถึงพอดีเป็นเพราะอย่างนี้ครับ เวลาเราวางหมวกเนี่ยมันอาจจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเราวางหมวกเพื่อนๆจะเห็นว่าเหมือนกล้องมันแหงนขึ้นนะแต่ในความเป็นจริงตอนที่เราใส่หมวกอะ หมวกมันไม่ได้อยู่ในลักษณะนี้นะครับหมวกมันอยู่ในลักษณะนี้ครับ ก็คือไอ้ตัวหน้าชิวเนี่ยมันจะฉากกับพื้นพอดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าตัวกล้องของเพื่อนๆที่ติดตั้งบนหมวกเนี่ยมันฉากกับพื้นด้วยเป็นระนาบเดียวกันกับตัวชิวเนี่ย มุมกล้องมันจะพอดีเลยระหว่าง ท้องฟ้ากับพื้นถนนแล้วมันจะได้มุมที่พอดีและมุมที่สวยนะเวลาถ่าย POV เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ออกมานะครับ <coughs> ส่วนตัว ไมโครโฟนออกมานี่ผมก็จะจิ้มตัวนี้ผมใช้เป็น GoPro Hero แปดนะยังยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับยังไม่มีตังค์นะ ตรงๆ อันนี้ผมก็จะจิ้มตูดตรงนี้เลย ตรงๆก็จะมีสายอย่างนี้แหละโผล่ออกมา ก็ดีคนละอย่างนะเพราะถ้าเป็นลาวาเลียที่ผมลากสายเนี่ยมันก็จะลากนี้แล้วก็อ้อมข้างใต้หมวกเนี่ยเข้าไปข้างใน นะครับก็ก็เลือกเอาว่าจะเข้าไปข้างในหรือว่าจะเข้าไปข้างหน้าเพราะถ้าเข้าไปด้านในตรงนี้ข้อดีก็คือ เพื่อนก็จะปิด ไอ้ตัวชิวตัวนี้ได้สนิทแต่เนี่ยมันก็ปิดสนิทไม่ได้เห็นไหมเพราะว่ามันมันงับกับไอ้นี่อยู่มันงับกับ ตัวสายของไมค์ก้าน แต่ก็จะมีช่องอยู่นิดเดียวแหละซึ่งโดยปกติเวลาผมขี่รถต่อให้ปิดชิวผมก็จะไม่ปิดสนิทอยู่แล้ว ต้องขอลมเข้านิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเราหายใจมันจะมีเป็นไอ ไอหมอกอะไรติดตรงชิวใช่ไหมทำให้มองทางยากใช่ไหมผมก็จะไม่ปิดสนิทก็จะพอให้มีอากาศไหลเวียนเข้ามาอย่างนี้ได้ แต่ก็ถ้าขี่เร็วมากๆอาจจะมีเสียงลมแต่เท่าที่ลองดูคลิปเมื่อกี้ผมลองดูคลิปแล้วก็โอเคนะเสียงลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถือว่าโอเคเลยใช้ได้ นะครับเพื่อนๆก็ลองเอามาปรับใช้ดู นะครับแล้วก็อย่าลืมที่ผมเน้นย้ำไปว่า กล้องดิจิตอลนะหรือกล้อง Action Cam เวลาเพื่อนๆเลือกไมโครโฟน พยายามเลือกหัวที่เป็น ที อาร์ เอฟ นะครับที่มีสองขีด แต่ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆ อย่างตัวนี้มันไม่มี ที อาร์ เอฟ ไง มันเป็น TRRF ก็ต้องมีตัวแปลงตัวนี้มา ไม่งั้นเสียบเข้าไปมันเสียบได้นะ แต่ว่าเสียงไม่เข้านะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน มาแนะทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งกล้อง Action Cam บนหมวกกันน็อคแล้วก็วิธีการเลือก แล้วก็ solution ในการติดตั้งไมโครโฟนในหมวกกันน็อคนะครับ เพื่อนๆ ถ้ามีข้อสงสัย หรือว่าอยากสอบถามอะไรรวมถึงอยากจะรู้ว่าไอ้ไมค์ตัวนี้มันซื้อได้ที่ไหนมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ เพื่อนๆสามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะ ถ้าอยากจะพูดคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องกล้อง Action Cam ติดหมวกกันน็อคหรือเรื่องไมโครโฟนติดหมวกกันน็อคก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องตาตั้มทีวีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ